สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ วันนี้มีเสื้อสาวอวบมาให้ชมนะคะ คุณลูกค้าราคาตั้งแต่ แปดสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้า เสื้อผ้าร้านมะนาวแซ่บเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ คุณลูกค้า ขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสอง ก่อน เอฟ สินค้าฟังรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าไซส์เสื้อขนาดฟังให้ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอก สี่หกสี่แปด ค่ะ อก สี่หกสี่แปด ยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าแขนน้องจะเป็นแขนใหญ่อย่างนี้เลยนะ มีกระดุมครบทุกเม็ดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่หนึ่ง แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สอง คุณลูกค้าตัวนี้ลายสดใสมากนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด หกสิบ ค่ะอก ห้าสิบแปด หกสิบ ยาว สามสิบ นะคะ แขนเป็นทรงนี้ค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีตำหนิค่ะ ตำหนิก็คือมีรอยหนึ่งจุด เดี๋ยวนะ เราขออนุญาตหาก่อน คือไม่ชัดนะคุณลูกค้า อ่า เนี่ย ตรงนี้นะคะ มีรอยขาดน้อยๆตรงนี้นะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่สองค่ะ รายการที่สอง แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เป็นผ้าคอตตอน อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบ ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่สาม แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด นะคะ รายการที่สี่ อก สี่หก สี่แปด ความยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้า แขนเป็นแขนยาวนะคะ กระดุมมีครบทุกเม็ดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่สี่ แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้สวยงามมากนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ อก สี่แปด ห้าสิบ ยาว สามสิบ ผ้าโพลี กระดุมมีครบทุกเม็ดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ห้านะคะ หนึ่งร้อยบาท รายการที่ห้า หนึ่งร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้สวยงามนะคะ แขนตรงนี้เป็นแขนเบิ้ลนะคะ ก็คือสามารถพับขึ้นมาได้ มีกระดุมนะคะ คุณลูกค้าพับแขนปรับไซส์ได้ มีสายให้พับแขนนะ ตัวนี้รอบอกนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้าเลยอน อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้าเลยอนนะคะ มีความวิ้งวิ้งในเนื้อผ้าแบบนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่หก หนึ่งร้อยบาท รายการที่หก หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด อก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่เจ็ดค่ะ หนึ่งร้อย บาท ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ ตัวนี้รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบห้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ อก สี่หก นะคะ สี่สอง สี่สี่ ขอโทษค่ะ รอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบห้า เป็นผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่แปดค่ะ หนึ่งร้อย บาท ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้า รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ความยาว ยี่สิบหก เป็นผ้าคอตตอน อก สี่สี่ สี่หก ยาว ยี่สิบหก ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่เก้าค่ะ แปดสิบ บาท รายการที่เก้า แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะ รอบอก สี่หก สี่แปด ค่ะ อก สี่หก สี่แปด ยาว สามสิบเอ็ด นะคะ แขนเขาเป็นทรงนี้นะคะ คุณลูกค้าทรงตรงแบบนี้เลยนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบนะคะ แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ด คุณลูกค้าขาตัวนี้รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว ยี่สิบหก เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ แขน แขนก็เป็นแขนทรงใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นยางยืดนะคะ ยางยืดยังใช้งานได้ดีนะคะ ลูกค้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ติดกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว ยี่สิบหก เป็นโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อย บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ ตัวนี้รอบอก ห้าสอง ห้าสิบสี่ ค่ะ อก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ แขนตรงนี้เป็นแขนเบิ้ลปรับแคปพับแขนได้นะคะ คุณลูกค้ามีสายให้พับแขนได้นะ กระดุมมีครบทุกเม็ดค่ะ นะ รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ความยาว ยี่สิบแปด เป็นผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบสอง แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสาม รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว สามสิบเอ็ด นะคะ อก สี่สิบหก สี่สิบแปด ยาว สามสิบเอ็ด ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบสาม แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ Port Authority นะ ยี่ห้อนะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ อก สี่สิบ สี่สิบสอง ความยาว สามสิบเอ็ด เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะ ตำหนิก็คือมีสีตก เขาไม่ใช่สีตก สีในเนื้อผ้าน่ะ คุณลูกค้า สีมันแบบว่าสีเข้ม สีมันไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ ตรงนี้ด้วยหนึ่งจุดนะ ตัวนี้ Sleep Experts นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอน ลูกค้าท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สิบสี่ค่ะ แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะรายการที่สิบห้านะคะคุณลูกค้าตัวนี้ออกเป็นสีเทา แขนนะคะมีสายให้ปรับไซส์ได้ลูกค้าตัวนี้รอบอกสี่สี่สี่หก อกสี่สี่สี่หกความยาวสามสิบเป็นโพลีเอสเตอร์ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบห้า แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะคุณลูกค้ารายการที่สิบหกตัวนี้รอบอกห้าสิบสี่ ห้าสิบหก อกห้าสิบสี่ ห้าสิบหกความยาวยี่สิบแปดเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบหกค่ะรายการที่สิบหก หนึ่งร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการที่หนึ่งเจ็ดนะคะคุณลูกค้าตัวนี้รอบอกห้าสิบสี่ ห้าสิบหกนะคะวัดจากหน้าผ้าห้าสิบสี่ ห้าสิบหกความยาวยี่สิบแปดเป็นโพลีเอสเตอร์ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะแขนน้องเป็นทรงนี้นะลูกค้าขาลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบเจ็ด แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะของโคเลตนะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ L ค่ะรอบอกสี่สี่สี่หกคุณลูกค้าอกสี่สี่สี่หกความยาวอยู่ที่ยี่สิบหกเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมไนลอนนะคะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบแปดนะคะโอ้โอ้หลุดมือรายการที่สิบแปดขออนุญาตปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทรายการที่สิบแปดร้อยหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะคุณลูกค้ารายการที่สิบเก้านะคะด้านหน้าด้านหลังนะตัวนี้รอบอกห้าสิบหก ห้าสิบแปดอกห้าหก ห้าแปดความยาวสามสิบสองลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบเก้าค่ะหนึ่งร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบคุณลูกค้ารอบอกห้าสิบ ห้าสิบสองยาวสามสิบสี่เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะแขนเขาเป็นทรงนี้นะลูกค้าตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่ยี่สิบค่ะราคาหนึ่งร้อยบาทรายการที่ยี่สิบราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดคุณลูกค้าตัวนี้นะลายสวยเหมือนกันนะคะรอบอกสี่สิบแปด ห้าสิบค่ะอกสี่แปด ห้าสิบความยาวยี่สิบเก้าเป็นคอตตอนนะคะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยบาทตัวนี้เป็นของแชปนะคะเป็นของแชปร้อยหนึ่งค่ะคุณลูกค้า ต่อไปค่ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองคุณลูกค้าตัวนี้รอบอกสี่สองสี่สี่ขอสาวไซส์ L นะคะรอบอกอ่าสี่สองสี่สี่ยาวยี่สิบสี่เป็นโพลีเอสเตอร์ด้านหลังนะคะมีซิปนะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่ยี่สิบสอง แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะรายการที่ยี่สิบสามตัวนี้รอบอกสี่สิบหก สี่สิบแปดความยาวสามสิบสองนะคะอกสี่หก สี่แปดยาวสามสิบสองลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ยี่สิบสาม แปดสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่คุณลูกค้ารายการที่ยี่สิบสี่ตัวนี้ลายดีลายสวยนะคะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบเอ็ด ค่ะ อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบเอ็ด แขนเป็นสามส่วนนะคะ คุณลูกค้ายางยืดนะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ ยี่สิบสี่ แปดสิบ บาท รายการที่ ยี่สิบสี่ แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า คุณลูกค้าตัวนี้สวยงามมากนะคะ แขนสามส่วน รอบอกจะอยู่ที่ หกสิบสอง หกสิบสี่ นะ คุณลูกค้าไปทรง oversize นะอก หกสอง หกสี่ ความยาว สามสิบเจ็ด ตรงนี้กระดุมมีครบทุกเม็ดนะคะ สภาพคือกริบเลย เป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าอัดพีชนะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เอาไป หนึ่งร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวนาวขออนุญาตเอาลงก่อน มันเริ่มแน่นแล้ว อึ๊บ รายการที่ ยี่สิบห้า ร้อยหนึ่งนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า ร้อยหนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นผ้าคอตตอน คุณลูกค้าตัวนี้ผ้าสวยเลย ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ นะ รายการที่ ยี่สิบหก อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบ เป็นคอตตอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ ยี่สิบหก หนึ่งร้อย บาท ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ โจนนิวยอร์กนะ ยี่ห้อโจนนิวยอร์ก ตัวนี้ลายดีลายสวยมากนะคะ ลายแบบออกเป็นทางมาเลนะ คุณลูกค้านะตัวนี้รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบแปด อก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบแปด นะคะ เป็นแขนยาวกระดุมมีครบทุกเม็ดนะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อย บาท ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ตัวนี้เป็นผ้าเลยอนนะคะ คุณลูกค้าเป็นผ้าใส่สบายลายสวยนะ อก สี่หก สี่แปด ค่ะ ยาว ยี่สิบเก้า อก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเก้าลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ ยี่สิบแปด แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ตัวนี้แฟชั่นบัคนะคะ คุณลูกค้ารอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบ นะคะ อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว สามสิบ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ ตัวนี้รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง อก สี่สิบ สี่สิบสอง ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ สามสิบ ค่ะ เอาไป แปดสิบ บาทนะคะ วันนี้ก็มีเสื้อให้ชมทั้งหมด สามสิบ ตัว คุณลูกค้าชอบตัวไหน สามารถจิ้มลิงก์ทักแชทได้เลย รายละเอียดการสั่งสินค้าอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ จิ้มลิงก์ทักแชท ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่สามารถติดต่อเราได้ทางไลน์ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า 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 เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า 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 เจ็ด ศูนย์ หก นะคะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ พื้นที่พิเศษพื้นที่ห่างไกลนะคะ ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายในการส่งเพิ่ม น่าจะแจ้งคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าทุกตัวเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดทำความสะอาดแล้วขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองอาจมีขาดเสียเก่าเลอะหรือตำหนิที่ผ่านตาไปบ้างขอคุณลูกค้าที่รับได้จริงๆนะคะ F แล้วไม่เทไม่ทิ้งนะคุณลูกค้านะเนาะเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นนะดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อน F นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้นะเสื้อผ้าร้านเรายังมีสวยๆให้ชมอีกเยอะแยะนะคะคุณลูกค้า ตัดสินใจให้ดีก่อน F สินค้านะคะเพราะว่า ซี เอฟ แล้ว no ซี ซี นะคะคุณลูกค้านะ นะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้มะนาวด้วยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ